ผู้ต้องหานะฮะคันนี้ได้ขับมา เข้ามาในซอยนะครับ ตามที่พยาน ยืนยันว่า พยานที่ผมไปสอบปากคำมา ซึ่งเป็นแม่ลูกมาส่งลูกตอนเช้านะครับ เห็นว่ามียืนอยู่ในซอย ค่อมข้างรถ ในซอยดังกล่าว จากนั้นครับผู้ต้องหาได้เดินออกมานั่งที่ศาลา ริมทาง นะครับ ริมทางระหว่างอุบลพิบูลศาลาหลังคาสีเหลืองหลังคานี้นะฮะ ลุกขึ้นแล้วนะฮะนี่คือตัว ขึ้นรถโดยสาร อุบลพิบูลนะฮะ รถของพ่อรับอยู่ตรงขามลงสี
ศาลาครับศาลาครับ
ศาลาโพเจริญศาลาเหลืองเนาะเมื่อกี้เนาะ
ครับผม
หลังจากนั้นมันมาลงใส่บ่
มันอยู่หน้า กวิจิตรครับ
หน้าอ๋อหน้ากวีจิตรเลย
ครับผม
ละลงปุ๊บมันวาง
มันก็ยางไปทางหน้าเลย ยางไปหน้าตลาดผมไปส่งของ
รถพิบูลมังสาหารนี่ฮะดูครับรถสองแถวมาถึงแล้วนะครับคันนี้นะฮะ นี่ฮะ คันนี้นะครับ ตามที่ เราได้ข้อมูลจากเจ้าของรถสองแถวที่เราเดินข้อมูลมานะฮะลงจากรถแล้วนะครับ นั่งลง มึงชื่อเล่นชื่ออะไรกาฟิวใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมเฮ้ยมึงต่อสู้มึงโดนกูยิงเลยนะเว้ย มึงสู้โดนกูยิงเลยนะเฮ้ยกำลังมาด่วนเลยอ้นพี่ได้ตัวแล้ว ด่วนเลยโรงแรมพิบูลกิจป่ะ มึงกาฟิวใช่ไหม โทษชื่อจริงชื่ออะไร ทศพลใช่ไหม โอเคขอเชือกด่วนเลยพี่วิ่งเลยรปภ รปภ เดี๋ยวเอาไม่รู้นะ
เก่งเนาะทำไมตามเรามาได้
ฟังอ่านนะไม่มึงเอามาด้วยเอาไว้ตรงไหนเอาดีๆคุยเกมก็คือเกมลูกผู้ชายพี่จะช่วยมึง
อยู่
เอาไว้ตรงไหนใน
ใต้สะพาน
ฮะ
ใต้สะพาน
ใต้สะพานนะเดี๋ยวพี่พาพี่ไปเอาโอเคเอาคุยกันดีๆนะลูกผู้ชายนะมึงรู้จักพี่ไหม รู้จักนะถ้ารู้จักให้คุยดีๆนะไม่งั้นกูตามมาไม่หามึงไม่เจอนะ มันจบแล้วครับนาย